เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีมีบทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัด โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการ สร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า โครงสร้างและบทบาทของเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานี
กรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนให้จังหวัดจัดตั้งเครือข่ายโอทอปทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัด
เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานี
การที่เป็นศูนย์กลางการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอทอปในการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานมีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรม
จังหวัดปทุมธานี มีบทบาทในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการ เพื่อกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานี เป็นหน่วยงานที่ดำเนินตามโครงการการตามเพื่อส่งเสริมและพัฒนาโอทอปของจังหวัดเช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัด ผู้ที่เก็บในโครงการทีพีโอของจังหวัดปทุมธานีมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมโอทอปอย่างต่อเนื่อง
งานจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอทอปและของดีเมืองปทุมธานีเราก็ขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆเช่นเซียร์รังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยุธยาซีพาร์คศูนย์ราชการจังหวัดเท่านั้น เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาด
โครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัดวิธีและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด
เด็ดจังจารี คัดเลือกผลิตภัณฑ์พันออพที่โดดเด่นในแต่ละประเภท เพื่อส่งเสริมและพัฒนายกระดับให้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด การส่งเสริมช่องทางออนไลน์ ผู้ที่เกี่ยวข้องสำคัญพัฒนาการจังหวัดปทุมธานี มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและประสานงานกิจกรรมโอทอปในจังหวัด พาณิชย์จังหวัดปทุมธานี สนับสนุนด้านการตลาดและการส่งเสริมการขายสำหรับข้อมูลล่าสุดและการติดต่อโดยตรงเกี่ยวกับเครือ อข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานี คุณสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการดูแล เรื่องโอทอปในพื้นที่